ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ บุนเดสลีกายังทึ่งเมื่อเปิดสถิติเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทย กับบาเยิร์นมิวนิกตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบห้า โดยเด็กสร้างจากอะคาเดมี่ไทยได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังเยอรมันอย่างยิ่ง เมื่อไมคอนคาร์โดโซเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทย ที่เติบโตภายใต้อะคาเดมี่ เอส ที บี Academy ของประเทศไทย ก่อนที่จะสร้างความฮือฮาที่ได้รับการเซ็นสัญญาร่วมกับทีมยักษ์ใหญ่ลีกระดับโลกอย่างทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกโดยงานนี้ไมคอนคาร์โดโซเองนั้นก็เป็นดาวรุ่งนะครับผมบราซิลหัวใจไทยที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งดาวเตะในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกหลายรุ่นทั้งรุ่น ยู สิบเจ็ด ปี ยู สิบเก้า ปีรวมไปถึงทีมเยาวชนที่ลงแข่งขันในศึกยูฟ่ายูธลีกในครั้งนี้ โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบหก นัดทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการยิงไปถึง ห้า ประตู และก็ทำอีก ห้า แอสซิสต์ ผลงานดังกล่าวไม่เพียงแค่ทำให้ไมคอนคาร์โดโซที่จับตามองในระดับเยาวชนเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้เขาคนนี้ได้รับโอกาสขึ้นไปซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของเบงซองกอมปานี ได้สัมผัสบรรยากาศการทำงานระดับสูง และก็กระทบไหล่นักเตะระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคน รวมไปถึงแข้งชื่อดังอีกหลายรายการ จากการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดทำให้มีการคาดการณ์กันแล้ว อนาคตอันใกล้นี้ ไมคอนคาร์โดโซอาจได้รับการโอกาสขยับขึ้นไปมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นในศึกบุนเดสลีกาหรือว่ารายการฟุตบอลถ้วยสักรายการ ซึ่งหากว่าเกิดขึ้นจริง จะถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของดาวรุ่งหัวใจไทยรายนี้บนเวทียุโรปนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอริค คาร์ลพักผ่อนที่เมืองไทย พร้อมแคปชั่นแผ่นดินแม่ เมื่องานนี้แบ็คลูกครึ่งไทยสวีเดนเดินทางมาพักผ่อนที่เมืองไทย ช่วงพักเบรกหนีหนาวของลีกเดนมาร์ก ซึ่งเอริค คาร์ลเองก็แบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร เอ จี เอฟ อาร์ฮุส ในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อพักผ่อนพร้อมกับเช็คอิน มาเธอร์แลนด์ แผ่นดินแม่ของผม โดยเอริค คาร์ลเองก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสสูง ที่จะได้เห็นเจ้าตัวนั้น รับใช้ทีมชาติไทยในลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้เจ้าตัวตัดสินใจที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้หรือไม่สำหรับเอริค คาร์ลนั้นปัจจุบันพา เอ จี เอฟ อาร์ฮุส รั้งจ่าฝูงของลีกสูงสุดเดนมาร์กลงสนามไปแล้วมากถึง สิบแปด นัดมีทั้งสิ้น สี่สิบ แต้มในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรมาเธอร์แลนด์นะฮะแผ่นดินแม่ของเอริค คาร์ล เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนไทยเตรียมรับชมหมอนทองปะทะโรงเรียนประทุมคงคาสมุทรปราการนะโดยกันนี้ช่องทางการถ่ายทอดสดรออัปเดตกันอีกครั้งหลังจากที่หมอนทองวิทยาได้สร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการลูกหนังไทยล่าสุดนั้นแฟนไทยห้ามพลาดนะฮะคู่หยุดโลกหมอนทองวิทยาสนามแตกอย่างแน่นอนโดยหมอนทองวิทยาภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเคร่งประเสริฐเตรียมที่จะลงสนามบุกปะทะโรงเรียนประทุมคงคาสมุทรปราการณ สนามโรงเรียนอุดมศึกษาน้อมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการวันที่ หก มกราคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปช่องการถ่ายทอดสดนั้นรออัปเดตกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อซัปโปโรประกาศรายชื่อ สามสิบสอง นักเตะที่ได้ไปต่อกับทีมในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้ ซึ่งงานนี้ฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรประกาศรายชื่อ สามสิบสอง นักเตะที่ได้บรรลุข้อตกลงสัญญาอยู่กับการค้าแข้งต่อในทีมต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นำทัพมาโดยฮิโรกิ มิยาสวะกองกลางจอมเก่าที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน ทาคาโนริ ซูเกโนะนายด่านเสือเฒ่าในวัย สี่สิบเอ็ด ปี เรีโอ โอซากิ กองหลังที่เคยมาซ้อมกับ บี จี ปทุม ก็ได้ไปต่อกับทีมรวมไปถึงเช็คสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมแต่ว่าเจ้าตัวนั้นยังอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนในครั้งนี้ส่วนรายชื่อนะผมโทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมตัวเก่งก็ย้ายไปร่วมทีม นาโกย่าการัมปัสไปแล้วส่วนรายชื่อ สามสิบสอง นักเตะ ของคอนเซสโปรที่ได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูทากาโนริซูเกโนะชันชุนทากาติ โทโมกิทากาวะ คาซุมะทาดาโนะกองหลังก็จะมีเรโอโอซากิ อากิโตะฟุกุโมริปาร์คมินกูเรียวทาโก นิกิอูราคามิ มิซุกิอุชิดะ เรอิอิซุมิ โทยะนากามุระยามาโมโตะโอกาดะ ฮายาโตะคาวาฮาระและก็โชตะนิชิโนส่วนกองกลางก็จะมีฮิโรกิมิยาซาวะ โยกิโฮริโกเมะทากามะอาราโนะทัตสึยะฮะเซกาวะยูโตะโฮริโกเมะเรียวตะอาโอกิ สุปโชคสารชาติฮิโรมุ ทานากะคัตสึยุริทานากะ ซุมะคิโด โคสุเกะฮาบระ ส่วนกองหน้าในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของทางฝั่งมาริโอเซอร์คิโอ อามันโด บาคาโยโกะ ฮารุตะ ชิราอิ ชินโกะ โอมาโมโรอิ คิงบรอดเซฟโอ และก็โยชิอิ ซาโตะ สำหรับหน้าของทางฝั่งทางคอนเซซัปโปโรนั้นเตรียมที่จะลุยศึกเจทูในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก และจะคุมทีมโดยเคนตะคาวาอิกุนซือหนุ่มในวัย สิบสี่ ปี ที่เพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่ในการคุมทีมเป็นฤดูกาลแรกในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ผู้กองร้องโอย สามอ่าวลุกเป็นไฟ เกมเดือดต้อนรับต้นปีเลยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งเกมระหว่าง พี ที ประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับบุรีรัมย์ หนึ่งต่อหนึ่ง กลายเป็นมากกว่าแค่ผลเกมการแข่งขันธรรมดาซะแล้ว เพราะมันพาเอาชื่อของนฤบดินทร์กัปตันทีมบุรีรัมย์ขึ้นมาอยู่กลางวงถกเถียงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกมนี้บุรีรัมย์บุกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนที่เจ้าถิ่นอย่างประจวบจะตามตีเสมอได้ในเวลาต่อมา แต่สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างหนักหน่วงกลับไม่ใช่เรื่องของแท็กติก เกมรุก เกมรับ หรือว่าการแบ่งแต้ม แต่เป็นพฤติกรรมและก็จังหวะการปะทะกันในสนามของแบ็คขวาหมายเลขหนึ่งของทัพปราสาทสายฟ้า ถ้าพูดกันตามตรงนะฮะ ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยนะว่านฤบดินทร์คือหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลบุรีรัมย์รักมากที่สุดคนหนึ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาคือภาพจำของความทุ่มเท ความเป็นผู้นำ และความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงที่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บ แฟนบอลจำนวนไม่น้อยยังคงคอยให้กำลังใจ และก็รอการกลับมาของเขา แต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ วันนี้คุณเล่นดี ทุกอย่างก็คือคำชม วันที่คุณพลาด หรือแสดงออกไม่ถูกใจ เสียงวิจารณ์ก็ดังขึ้นทันที และเกมที่สามอ่าวแห่งนี้คือวันที่นฤบดินทร์ต้องเจอกับคำว่าเถียงไม่ออกจากแฟนบอลจำนวนมาก จังหวะที่กลายเป็นประเด็นหลักเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ของเกม ตอนนั้นบุรีรัมย์ยังนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ เป็นจังหวะนอกเกมที่บอลไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไป นฤบดินทร์เองไปผลักสหรัฐกัญญโรจน์ของพีทีประจวบล้มลงไปก่อน จากนั้นสหรัฐก็ขึ้นมาใช้หน้าอกกระแทกเข้าไปในลักษณะเหมือนที่จะเอาคืน ภาพมันอาจจะจบไปแค่นั้นถ้านฤบดินทร์ล้มแล้วลุกขึ้นมาเล่นต่อ แต่สิ่งที่ทำให้ไฟลุกโชนในโลกออนไลน์คือท่าทางหลังจากที่ล้มลงไป เขาเอามือก้มหน้าทำท่าเหมือนเจ็บหนัก ทั้งที่จากภาพช้าไม่มีจังหวะในที่ใบหน้าถูกกระแทกอย่างชัดเจน ขณะคนพากย์ในสนามยังหลุดพูดออกมาว่าไปโดนหน้าตอนไหนกันเนี่ย ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียว แต่เหมือนเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของแฟนบอลจำนวนมาก ที่กำลังดูเกมอยู่บนที่หน้าจอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของกระแสถล่มในโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้น แฟนบอลหลายคนมองว่าจังหวะนี้มันไม่สมเหตุสมผลกับสถานะของกัปตัน ไม่สมกับภาพลักษณ์ของนักเตะระดับทีมชาติ และยิ่งไม่สมกับเป็นประสบการณ์ที่อยู่ในลีกมานาน หลายคอมเมนต์ใช้คำแรง บางคนมองว่าเป็นการพยายามเอาฟาวล์ บางคนถึงขั้นบอกว่าเป็น acting เกินเหตุไป ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านั้นนฤบดินทร์เป็นคนเริ่มต้นการปะทะในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซึ่งการผลักคู่แข่งล้มลงไปก่อนด้วยพอภาพมันย้อนกลับมาแบบนี้มาเลยทำให้การล้มแล้วกลุ่มหน้าดูไม่ค่อยสอดคล้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก เป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าดราม่าเกิดขึ้นจนได้นะฮะ และนี่ก็เป็น ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ